สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแห่แชร์นักเรียนแต่งไปรเวทโดนครูไล่กลับบ้านไม่ให้เข้าเรียนสืบเนื่องจากภาคีนักเรียน เค เค ซี ได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเชิญชวนนักเรียนไทยให้ใส่ชุดไปรเวทไปเรียนในช่วงวันเปิดเทอมโดยข้อมูลเบื้องต้นมีทั้งหมด ยี่สิบสาม โรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนสนามเสนวิทยาลัยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาโรงเรียนกัลยาณวัฒน์โรงเรียนสุรนารีวิทยาโรงเรียนชนกัลยานุกูลโรงเรียนสารวิทยาโรงเรียนหอวังโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธโรงเรียนสตรีวิทยาโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีโรงเรียนสตรีวิทยาสองโรงเรียนศรียานุสรณ์โรงเรียนมัธยมตากสินโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตโรงเรียนเบญจมราชาลัยโรงเรียนชนราษฎรบำรุงโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลโรงเรียนสตรีราชินูทิศล่าสุดวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นวันเปิดเทอมพบว่านักเรียนหลายโรงเรียนต่างพากันใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนซึ่งมีหนึ่งประเด็นร้อนแรงในโลกทวิตเตอร์เมื่อมีนักเรียนคนหนึ่งโพสต์คลิปถูกครูไล่กลับบ้านเนื่องจากใส่ชุดไปรเวทมาเรียนโดยระบุคลิปว่าโดนไล่กลับบ้าน แฮชแท็ก หนึ่งธันวาบอกลาเครื่องแบบท่ามกลางชาวเน็ตแห่แชร์และวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากอาทิเช่นคราวหน้าแต่งชุดแบบที่ครูใส่เลยค่ะดูสิเขาจะไล่ไหมถ้าไล่อีกก็บอกเอาค่าเทอมหนูคืนมาหนูจ้างครูมาสอนไม่ได้จ้างมาไล่มีหน้าที่สอนก็สอนไปอย่ามาใช้อำนาจไปทั่วอีกความคิดเห็นบอกว่ามาขอสมัครเรียนโรงเรียนนี้เองปะโรงเรียนไปเชิญมาเรียนหรอปฏิบัติตามกฎโรงเรียนไม่ได้ก็ย้ายโรงเรียนไม่ก็ลาออกอีกความคิดเห็นบอกว่าอยากกลับค่ะเข้าไปเรียนเลยเราจ่ายค่าเทอมเขาไม่มีสิทธิ์มาไล่อีกความคิดเห็นบอกว่าตั้งแท็กประจานโรงเรียนค่ะและทวงค่าเทอมคืนอีกความคิดเห็นบอกว่าเตงคราวหลังทวงค่าเทอมคืนด้วยนะคะถ้าไม่ให้เรียนก็ทวงค่าเทอมคืนด้วยค่ะอีกความคิดเห็นบอกว่าตอนนี้ไม่ได้อยากใส่แล้วเพราะนี่ไม่ได้ภูมิใจกับสถาบันการศึกษานี้แล้วค่ะแง่งอีกความคิดเห็นบอกว่าสมน้ำหน้าค่ะมาง้อโรงเรียนง้อครูเรียนหนังสืออยากลองดีคิดว่าเจ๊งไม่ปฏิบัติตามกฎโรงเรียนครูทำถูกดีมากค่ะง่ายๆค่ะแค่กฎโรงเรียนรักษาปฏิบัติตามไม่ได้โตมาพังแน่กฎหมายบ้านเมืองไม่ต้องพูดถึงอีกความคิดเห็นบอกว่าไล่เด็กกลับบ้านก็คืนค่าเทอมตามจำนวนวันที่ไล่เด็กกลับด้วยนับเป็นต้นนอกจากนี้พบว่า แฮชแท็ก หนึ่งธันวาบอกลาเครื่องแบบขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ